โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองศก อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีภารกิจเป็นหน่วยบริการด่านหน้าที่ใกล้ชิดประชาชนและชุมชน เป็นหน่วยบริการสาธารณสุขผสมผสานเชิงรุก ในด้านส่งเสริมสุขภาพและคุ้มครองผู้บริโภค ส่งเสริมและให้ประชาชนเรียนรู้และมีความสามารถในการดูแลตนเองและคนในครอบครัว โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองศก จะดูแลประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 7 ตำบลคลองศก อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี จำนวนประชากรทั้งหมด 4,414 คน และจำนวนหลังคาเรือนทั้งหมดนะคะ 1,351 หลังคาเรือน โดยจะมีการให้บริการรักษาโรคทั่วไป จ่ายยารักษาโรคเบื้องต้น และทำแผลเบื้องต้นให้แก่ผู้มาใช้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอุษาคงวุฒิผู้พิการประเภท 3 ทางด้านการเคลื่อนไหวค่ะ บริษัทจัดจ้างงานของดิฉันก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ ตำแหน่งของดิฉันก็คือพนักงานช่วยเหลือทั่วไป หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวันของดิฉันก็คือ การจัดหาโฟลเดอร์ คัดกรองเบื้องต้น เช่น ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน วัดส่วนสูง วัดไข้ เพื่อที่จะส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่รักษาต่อไปค่ะ ผลลัพธ์จากการทำงานของดิฉัน สิ่งที่ดิฉันภูมิใจก็คือ ได้ลงพื้นที่กับเจ้าหน้าที่ เยี่ยมผู้ป่วยติดบ้าน ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ผลการดูแลสุขภาพของดิฉันที่เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉันก็คือ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น การกิน การดื่มน้ำวันละ 8 แก้วต่อวัน การทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ 10 นาทีถึง 15 นาทีค่ะ การออมของดิฉันก็คือเงินเดือนของดิฉันที่ได้รับในแต่ละเดือน ดิฉันจะแบ่งเป็น2ส่วน 1. ใช้ในครัวเรือน 2. การเก็บออมเพื่อใช้ในยามจำเป็น เพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน และอีกส่วนหนึ่งดิฉันจะเก็บไว้เป็นการออมทองค่ะ การช่วยเหลือสังคม สิ่งที่ทำแล้วรู้สึกมีค่าและภูมิใจก็คือ ได้ลงจิตอาสาร่วมกับผู้นำชุมชน ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การพัฒนาวัด การเก็บขยะข้างถนน และกิจกรรมที่ผ่านมาก็คือ การรณรงค์เกี่ยวกับไข้เลือดออก ไม่ให้ยุงกัด ป้องกันยุงเกิด ทำลายยุงแก่ค่ะ ถ้าเป้าหมายในการทำงานในอนาคต ถ้าได้การจ้างงานต่อ จะทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจและเต็มใจ จะนำสิ่งที่บกพร่องไปแก้ไข และจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองศก ขอขอบคุณในการดำเนินการจ้างผู้พิการมาเป็นบุคลากรเพิ่มเติมของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองศก ขอบคุณค่ะ